แค่นี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น้ำขึ้น ไร่นามองไปเห็นบ้านเรือน สาธุชน น้ำขึ้นเยอะมากเลยคุณโยม ดูบ้านเรือน ตีนบ้านสวนอาหาร น้ำก็ขึ้นเยอะ เขาว่าเข้ามาเมื่อคืนนี้น้ำ เยอะเลยเต็มเลย โอ้ น้ำท่วมแล้วไม่ใช่ว่าแต่ภาคอีสานภาคเหนือเราก็ขึ้น น้ำก็ท่วมเหมือนกันเต็มเลย มองด้านนี้ก็จะเห็น เยอะ โอ้โหนนตีนภูเขา ขึ้นเยอะเลย ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติ ของธรรมชาติ สิ่งที่เราห้ามไม่ได้กันไม่ได้ น้ำนองขึ้นมาเยอะ ไปเยอะ ฝั่งนี้ก็จะเข้าในเมืองแล้วเนี่ย ร่วมแถวร้านอาหารแล้ว เยอะเหมือนกันเข้าที่อำเภอ โอ้ไร่นาแถวนี้ข้าวเขียวๆไม่มีเลย มีแต่น้ำเลย น้ำกำลังมาเยอะ ลงน้ำไหม กลัวน้ำไหมอย่าลงน้ำเด้อ น้ำเยอะเด้อ ให้ธรรมชาติเนาะ ให้ธรรมชาติ เอา บ่ต้องเฮาบ่ต้องเฮา เฮาเฮ็ดหยัง เอา ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติคุณโยมน้ำก็ขึ้นเยอะเต็มไปหมด น้ำเยอะน้ำขึ้นมาเยอะเลยมากเลย ถือว่าธรรมชาติมาก อันตรายแต่ก่อนดูดิไร่นาเขาเดินมาน้ำก็จะ ถึงเขาแล้วเนี่ย โอ้ ภัยธรรมชาติ ดูเขาจับปลาจับงูกันงูก็มีเฮ้ย จับงูสิงขึ้นมาได้ยังไง <laughs> ถือว่าธรรมชาตินะคุณโยมว่าก็อย่างว่าละ ภัยธรรมชาติปรุงแต่งเอง โอ้ยงูยังไงนะ เอ้ย ภัยธรรมชาติจริงๆเนาะ เกิดขึ้นอ่ะไม่เป็นไรก็ธรรมดา